โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากไว้ก่อนครับแอปเช็คผลบอลใหม่ของ SCC ครับไปโหลดกันได้นะครับ SCC Live Score นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนี้เช็คผลบอลทันใจก่อนใครนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลา 02:30 นะครับฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกๆเล่นระบบเหย้าเยือนคืนนี้เป็นเกมแรกนะครับวิตอเรียกิมาไลส์จากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับปุสการอะคาเดเมียจากฮังการีนะครับทั้งสองทีมอยู่ในช่วงรอลีกเปิดด้วยกันทั้งคู่ครับวิตอเรียกิมาไลส์ชุดนี้จริงๆก็มีปล่อยผู้เล่นไปหลายคนนะครับตัวหลักๆยังเป็นเตียโกซินวาครับตัวโปรตุเกสกองหน้าเป็นบรูโน่ดูอาเต้นะครับหัวหอกชาวบราซิลเหมือนเดิมในขณะที่ปุสการ์ดก็มีอเล็กซานดูบาลูต้านะครับเล่นกับอาเต็มฟาโวรอฟนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนผมว่าเกมนี้เกรดบอลคนละเรื่องนะครับวิตอเรียกิมาไลส์เล่นในบ้านดุดันอยู่แล้วครับเอาง่ายๆค่อนข้างไว้ใจได้ครับผมว่าตามแฮนดิแคป1ประตูมีได้แน่ไปลุ้นเม็ด2นะครับคู่นี้ให้เชียร์วิตอเรียกิมาไรส์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้เด็ดๆนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย